พืชที่มีโอเมก้า 3 นะครับ
3 นะครับใช้แทนปลาได้นะครับสำหรับชาววีแกนนะครับ กรดไขมันโอเมก้า 3 เนี่ยสำคัญต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดมากๆเลยนะครับ มันลดโอกาสเกิดภาวะไตรกลีเซอไรด์ลดความดันโลหิต ลดภาวะอักเสบ และลดภาวะอุดตันของเส้นเลือดเฉียบพลัน ยังช่วยบำรุงสมองนะครับ ลดการอักเสบของเซลล์ ป้องกันมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับ ป้องกันอัลไซเมอร์ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ซึมเศร้าสมาธิสั้นภูมิแพ้ อีกสารพัดโรคเลย แต่คนวีแกนนะครับหรือมังสะทั้งหลายเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเอาผักที่มีโอเมก้า 3 นะครับมาเป็นทางเลือกให้กับสุขภาพกับเพื่อนๆนะครับ มีอะไรบ้างมาฟังกันเลย อันที่หนึ่งเลยนะครับถั่วแดงนะครับถั่วแดงเนี่ยนะครับมีสารแอนโทไซยานินนะครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับป้องกันความเสื่อมของเซลล์ลดคอเลสเตอรอลลดอัตราการเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดบำรุงประสาทและสมองมีโปรตีนและแมกนีเซียม มีไฟเบอร์ ป้องกันมะเร็งลำไส้และช่วยกันขับถ่ายและขับสารพิษตกค้าง ถั่วแดงครึ่งถ้วยเนี่ยมีปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 ชนิด ALA ถึง 0.10 กรัมเลยทีเดียวนะครับ อันที่ 2 เลยคือวอลนัทนะครับวอลนัทเนี่ยปริมาณครึ่งถ้วยเนี่ยมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ชนิด ALA เนี่ย3.346 กรัมนะครับน้ำมันและถั่วรูปสมองตัวนี้นะมันอุดมไปด้วยวิตามิน E เมลาโทนิน สารโพลีฟีนอลนะครับสารอนุมูลอิสระ และก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดี ลดการอักเสบจากหัวใจและหลอดเลือด ป้องกันอัลไซเมอร์และมะเร็งนะครับที่ 3 เลยคือเมล็ดแฟลกนะครับเมล็ดแฟลกนะครับเป็นเม็ดตระกูลปอป่านนะครับเส้นใยเนี่ยใช้ทำผ้านะเมล็ดมีไขมันโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 นะครับเป็น superfood ของมนุษย์มาตั้งแต่ยุคบาบิโลนนะครับชาวยุโรปถือว่าเป็นอาหารบำรุงกำลัง ใช้ทั้งน้ำมันและเมล็ดเนี่ยช่วยถนอมอาหารและทำให้อาหารหอมอร่อยมีเส้นใยสูง เมล็ดแฟลกเนี่ยนะครับป้องกันสารพัดโรคแต่วิธีการปรุงไม่ควรผ่านความร้อนเกิน 30 60 องศานะครับและควรบดละเอียดกินไม่เกินวันละ 5 ช้อนโต๊ะครับส่วนเม็ดพืชอื่นๆ อย่างเม็ดเชียนะครับเม็ดกัญชงพวกนี้ก็จัดอยู่ในพืชที่มีกรดไขมันโอเมก้า 3 วิธีรับประทานเหมือนกับเมล็ดแฟลกเลย แระนะครับหรือนะครับเอดามาเมะนะครับคือถั่วเหลืองฝักอ่อนเนี่ยนะต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน แต่ญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาสายพันธุ์นะครับจนได้เมล็ดที่ใหญ่กว่าปกติถึง 2 เท่า เป็นอาหารที่ทรงคุณค่าของชาวญี่ปุ่นนะครับมีกรดไขมันโอเมก้า 3 มีวิตามิน B C วิตามิน K เบต้าแคโรทีน โปรตีนโฟเลตและไฟเบอร์ถั่วแระ 1.5 กรัมเนี่ยมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ราว 0.3 กรัมเลยทีเดียวนะครับ อันถัดไปคือสาหร่ายนะครับในโลกนี้นะครับมันมีสาหร่ายราว 300,000 กว่าสปีชีส์นะมันคือสาหร่ายที่พบทั้งในน้ำจืดและน้ำทะเลนะครับส่วนสาหร่ายที่เรียกว่าซีวีดนะครับเป็นชนิดหนึ่งของสาหร่าย แอลเก้นะครับที่พบในทะเลน้ำตื้น100 เมตรขึ้นไป แบ่งออกไปกว่าหมื่นสายพันธุ์แล้วนะแต่ทุกชนิดนะครับมีกรดไขมัน EPA และ DHA ในปริมาณที่แตกต่างกันทำอาหารได้หลากหลายเลยนะครับเช่นโรยข้าวราเมงใส่สลัดทำซูชิต้มแกงต้มซุปทำแพนเค้กคุกกี้อาหารว่างอันถัดไปคือกะหล่ำดาวนะครับกะหล่ำดาวเนี่ยมีวิตามินซีวิตามินเคนะครับลดอัตราเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับกะหล่ำดาวสด 1 ถ้วยครึ่งถ้วยนะครับมีกรดไขมัน ALA อยู่ถึง 44 มิลลิกรัมนะครับใบเขียวนะครับอันถัดมานะใบเขียวนะครับมีกรดโอเมก้า 3 นะครับอย่างเช่นปวยเล้งเนี่ย100 กรัมเนี่ยมีโอเมก้า 3 ที่ประมาณถึง 370 มิลลิกรัมนะครับ ส่วนผักในตระกูลกะหล่ำนะครับ เช่นกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกบรอกโคลีก็มีโอเมก้า 3 ในปริมาณที่แตกต่างกัน วิธีกินให้หมุนเวียนสลับกันนะครับ จะได้อร่อยไม่จำเจด้วยนะครับ อันท้ายสุดเลยอันนี้เป็นผลไม้นะครับ อยู่ในกลุ่มของประเภทเบอร์รี่ พวกนี้จะมีกรดไขมันโอเมก้า 3 อย่างเช่นบลูเบอร์รี่อย่างเงี้ย100 กรัมมีโอเมก้า 3 ถึง 25 กรัม อะโวคาโดและมะม่วงก็มีกรดไขมันโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆนะครับที่ปกตินะครับไม่ได้กิน เนื้อสัตว์นะครับไม่ได้กินเนื้อปลานะครับ โอกาสได้ขาดโอเมก้า 3 ก็มีหาจากพืชผักผลไม้ที่พี่แนะนำไปวันนี้นะครับ ก็จะเกิดประโยชน์นะครับ สนใจ